สบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุขูสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวคนห้วยยาง มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวคนอันนี้กะน้องดนเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี สบายดี
แม่สาวคน
<laughs> พี่น้อง
มาวันนี้มาแบบมาครอบครัวเนาะ <laughs> แต่พ่อบ่อยู่ มาแกะกล่องของฝากจากอ้ายอยู่ระยองเนาะ พากันดีใจมากวัดแห่วัดลูก <laughs> เอาก็สิมาแกะเนาะ
อ่าเราลงมาแล้ว
อ้ายอยู่ระยองเพิ่นฝากของมาให้เฮาก็สิมาลุ้นนำกันเนาะว่ามีหยังแหน่
อ่านดูเลยอันนี้
แกะเบิ่งแกะเบิ่งว่าสิมีหยังแหน่ ดีใจเนาะมาแกะนำกันเลย กล่องก็จนอยากหมุนแหละแบบมันหลายมือเนาะเพิ่นสิฮอดชาวคนก็ได้
เบิงเบิงเลยจ้าลูก
อัดเด็ก
มาเบิ่งมือทางนี้
โหลดคือกัง แปะเพราะฉะนั้นเขายังมันอยู่หลุมหมูมันเต่งอันนี้ค่ะ
มันหนัง
ลายมือเนาะเผื่อสิฮอดชาวคนก็ได้
อืม
กล่องจนหมุนว้ายทะแลมแทมแทมทะแลมแทมแทม
มีแม่ มันหนังอันนี้
มีก็ได้เป็นแก๊สบากใหญ่ๆของหมักซ้ำโอ้ย
เถียงอันนี้
มีกระห่อมักใหญ่ๆหนึ่งเนาะ
นี่ เถียง จ้า
เส้นปลาหมึก
อันนี้ก็เส้นปลาหมึก
ชาวคนก็เดาไปว่าเส้นปลาหมึกเนาะแก๊กซีเมนต์เนาะแม่นเนาะแหละชาวเบิ่งเนาะ
อืมอืม
มันยังเถอะตัวนี้
ลองเบิ่งลองเบิ่งว่ามีหยังแหน่
มีหนุ่ม
อันนี้ก็เป็นนมเนาะ โอ้มักหลายๆหนึ่งนมก็ได้
อืมอืม
อันนี้ก็แป้งนัวปิดน้อย
อืมปลาเมา
นุ่มโอวัลติน
กินได้ไหม ลองซีมึงดู แซ่บบ่อายเพิ่นฝากมาให้
อ้าวอ้าวปลาเมยไม่เอา
โอวัลตินค่ะ นี่ได้เลย
โดย นมโอวัลตินเนาะส่งแล้วเรียบร้อย มักหลายๆอย่างหนึ่ง
แป้งนัว
คักอหลี
อืมอืมอืมแล้วก็แบบ
มีแต่แนวหมักซ้ำเนาะ ของแซ่บมีแต่ของดีๆทั้งนั้น คักอหลี อืม
เบิร์ด
เบิดแล้ว
เตะเตะเตะ
แป้งนัวแนวหมักเนาะแนวขาดบ่ได้
นั่งนั่นนี่ ตาหวาน
แป้งนัวสี่ห่อ ปลาหมึกกะบ่แม่นว่าโตน้อยๆได้ โตบักใหญ่ๆหนึ่งใหญ่คักอีหลี
นมโอวัลติน
สองเพื่อนด้วย
นมโอวัลติน ปอ แกะซิม <coughs> ซิมดูว่าแซ่บบ่หรือว่าแซ่บเนาะ
แม่แกะดูเลย ดูแกะนมโอวัลติน
<coughs> ชอบมึงเพื่อนดู
อีนางอยากก็ได้
โอวัลตินเลย
ไปลงไปเล่นกิน
พากันมาแก้ทั้งข้างเฮือนน้องโดนเพิ่นก็ไปส่องเบิ่งเฮือนเนาะ
นี่แม่ เอา
ปอโตบักหลายๆหนึ่ง
ปลาหมึกเป็นถุง
แกะซิมก่อน <laughs> อดใจรอบ่ไหวซิมนมก่อนหมู่ อะนะ เอาแม่
เปิ้ลมาหนึ่ง
มามาเลย
สาวคนก็ขอบบุญขอบคุณอายเพิ่นหลายๆเด้อ
แม่เราเอามากุ้ง
มีน้ำใจเนาะผักของอยู่ของกินมาให้สาวคนทั้งมีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นนมก็เป็นตาแซ่บๆน้องเปิ้ลเพิ่นก็มาแหละ
ดื่ม
นั่งลงนั่งลงนะ
แม่หมักแห้งเลย
เออ
โดย เพิ่นได้บังหุ่งพร้อม
เดี๋ยวไปได้กล่องสบายดีนะแม่ ไปนะ
สวัสดีนะแม่
ไป
เปิ้ลเพิ่นก็หากะมาตั้งแต่เฮือนหมู่เนาะเพิ่นไปลิ้นขนมทุซ่าทุซ่า
ดูเจ้าไว้
<laughs> ขอบใจได้ไหม
ไปดิ
มาแบบครอบครัวเลยหลานเนาะยังขาดแต่พ่ออยู่นำกัน แต่คนกับซิซีเหมือนคือกัน
ห่อใหญ่อันนี้เนาะเอื้ออันนี้
มีกับบ่ได้แม่นมีห่อน้อยได้มีห่อบักใหญ่ๆหนึ่ง อืมผักอหลี
มีก็จะอย่างมีสองอย่าง
ซ้ำสิกินเนาะ มีบักหลายอย่างหนึ่ง
บีบแม่แม่
อันนี้เป็นหยังวะอันนี้ไม่ยังอันนี้
เขาไปหู
ปลามัน
ดมบนไปกินมายังหู เอ้ยเอ้ยอันหวานหายเด้ แต่คนหูหรือเปล่า
จักว่ายังชาวคนก็มาจักหักคือสิแม่นปลาหมึกคือกันอันนี้ก็ได้
ปลาหมึก
โอ้ แนวกิน อ้างแนวกินก็
แม่ไม่ยังอันนี้ นมด้วย อันน้อย
แนวกินโดย
ปลาหมึกอ่ะจับนะแม่ร้านก็ได้นี่ จับนะแม่
ผักอหลี
จับนะแม่จับเสือหน่อยนะแม่
อ้าว
แนวอยู่แนวกินบักหลายๆหนึ่ง
กินหมดเลยเลย นี่นี่ มากินหมดแล้วแม่เอา
เป็ดนัวกะสี่ห่อ ดีใจเด้ ดีใจบ่นางได้ของกินบักหลายหนึ่ง
ดีใจ
ดีใจ <laughs> ขอบใจอ้ายเพิ่นนะแม่
อันน้อย อันน้อย
<coughs> โดย มาแกะกล่องแบบพร้อมครอบครัวเลยเนาะมาเบิดคุคนเลยแกะกล่องกะ อ้ายเพิ่นก็ฝากของมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพู้นเนาะหากะฮอดมื้อนี้ รอคอยมาบักหลายๆมื้อเนาะก็สมความรอคอยแล้วเครื่องกินกะบักหลายๆเนาะ มามากะเก็ตหนึ่งนี่ก็ได้ แนวแซ่บแนวนัวหั่นแหละเนาะ นุ่มกะมื้อเช้าคนสินับเบิ่งจักแพ็ค
หนึ่งแพ็คถึงเข้าแกไปฮะเด้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพอดีสิบแพ็คเนาะ เทิงนมโอวัลตินพร้อมนี่แหละก็แต่ก็แก้ไปแล้ว แพ็คหนึ่งก็ยังเหลือเก้าเนาะกินเบิดแล้วแซ่บหลาย เป็นนัวกะ สำสิกินกลุ่มรายเดือนเติบดีใจเด้ ดีใจแฮงเนาะบ่เคยได้ไปสิจักเทื่อเนาะ
อ่ะเอ้ย
ครั้งแรกในชีวิตเนาะสาวคนก็บ่คิดว่าพันว่าสิมีมื้อนี้เนาะแบบว่า สิมีคนแบบฝากของอยู่ของกินมาให้กินแบบนี้หั้นนะ แต่ก็มีแล้วเนาะก็ดีใจแฮงแฮง ขอบคุณขอบคุณอ้ายอีกเทื่อหนึ่งเนาะ <laughs> ที่มีน้ำใจแบบ เอาของอยู่ของกินมาให้ครอบครัวสาวคนเนาะดีใจแฮงแฮง ขอบคุณหลายๆเด้อ และก็สาวคนก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่คอยให้กำลังใจสาวคนหั้นแหละ มิ่นให้สาวคนสู้ตลอดเนาะสาวคนก็ใกล้สิฮอดพันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ฮอดเนาะก็เป็นกำลังใจให้สาวคนเลยเด้อแล้วก็ฝากติดตามสาวคนไปตลอดเนาะเพื่อ ให้สาวคนเฮ็ดให้ผ่านหั้นแหละสาวคนก็สิสู้ๆต่อไปเนาะ
แม่อันเนาะ แม่เอาต้นเข้าโรงงาน
แล้วได้ก็ได้ดีใจหลายเนาะ <laughs> มื้อนี้สาวคนก็สิบ่มีหยังหลายเด้อเขาจะมาแกะกล่องของฝากซื่อๆนี่แหละก็ สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ถ้าสาวคนผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่า สบายดีสวัสดี